สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกผันวรรณยุกต์เอก โท ตรี จัตวาไปด้วยกันนะคะ อ่ะค่ะ จากพยัญชนะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา แล้วก็ออ่างนะคะ นักเรียน ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์วันนี้ คือคำว่า กา กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า จี จี จี่ จี้ จี๊ จี๋ ดู ดู ดู่ ดู้ ดู๋ ดู โต โต โต่ โต้ โต๊ โต๋ เบ เบ เบ่ เบ้ เบ๊ เบ๋ ไป ไป ไป่ ไป้ ไป ไป๋ แอ แอ แอ่ แอ้ แอ๊ แอ๋ ทันกันไหมคะนักเรียน ถ้าไม่ทันเอาอีกรอบนะคะ อ่ะ เริ่มค่ะ กา กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า จี จี จี่ จี้ จี๊ จี๋ ดู ดู ดู่ ดู้ ดู๋ ดู โต โต โต่ โต้ โต๊ โต๋ เบ เบ เบ่ เบ้ บ๊ เบ๋ ไป ไป ไป่ ไป้ ไป ไป๋ แอ แอ แอ่ แอ้ แอ๊ แอ๋ อ่ะ นักเรียนคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมอบหมายภาระงานนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ เอาให้คล่องเลยนะคะ ฝึกผันอย่างเดียวค่ะ วันนี้ไม่มีภาระงานเขียนอะไรลงในสมุดนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ สำหรับวันนี้ครูบีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ